ระบบ safety ดีมากครับ ระบบเซ็นเซอร์รอบคันครบทุกอย่างเลยครับ Isuzu D-Max ดีจริงครับ
เกียร์ออโต้เนี่ยมันดีตรงที่ว่าข้างซ้ายเนี่ยไม่ต้องเหยียดคลัตช์เลย ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเครื่องจะดับในกลางทางนะครับ มันลุยได้นะครับ แล้วผม confirm ได้เลยนะครับว่า Isuzu เนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ วันนี้ทาง Isuzu นกเงือกได้มาที่งานรถชิงช้าบนดอยแม่สลอง ผมเองนะฮะได้ทดลองทั้งหัวเดี่ยว four wheel เกียร์ออโต้นะครับมันดีตรงที่ว่าข้างซ้ายเนี่ยไม่ต้องเหยียดคลัตช์เลย แล้วไม่ต้องกลัวว่าขาจะปวดหรือจะตะคริว ไม่ต้องกังวลในเรื่องของเครื่องจะดับในกลางทางนะครับ มันลุยได้นะครับ ผมไปลองมาแล้วเป็นทางที่เป็นดินแดงนะครับ เป็นถนนลูกรังนะ ผมก็ได้ไปทดลองขับ MU-X เหมือนกัน เป็นระบบเบรกไฟฟ้านะ ซึ่งผมไม่เคยสัมผัสมาก่อนเลย วันนี้ได้มาลองสัมผัสเนี่ยผมชื่นชอบแล้วก็ติดใจมากๆ MU-X เนี่ยเหมาะสำหรับเป็นรถครอบครัว
Okay.
หรือเป็นรถการทำทัวร์นะครับนะสำหรับพี่น้องเกษตรกรที่อยู่บนดอยแม่สลองเนี่ยบางคนเนี่ยอาจจะยึดเป็นอาชีพไกด์นำเที่ยวเนี่ยผมว่าเหมาะที่สุดเลย แล้วผม confirm ได้เลยนะครับว่า Isuzu เนี่ยประหยัดน้ำมันแน่นอนครับ ผมมีคันหนึ่งนะครับเป็นหัวเดี่ยวแต่ว่าเป็นเกียร์กระปุกครับผม ปัจจุบันเนี่ยผมก็เลยสนใจอยากจะมาเปลี่ยนเป็นเกียร์ออโต้ครับเพราะว่ามันสบายขาเหลือเกิน D-Max ดีจริงครับผม
ผมก็ไม่เคยขี่ Isuzu มาครับ ดีกว่าที่ผมคิดไว้ครับ Isuzu สี่ประตูเกียร์ออโต้ ระบบ safety ดีมากครับ ระบบเซ็นเซอร์รอบคัน แล้วระบบหน้าจออะไรใช้งานง่ายครับ Isuzu D-Max ดีจริงครับ
ใช้ Isuzu มา สาม ปีกว่าแล้ว ใช้ดีครับ ประหยัดน้ำมันด้วย ระบบเบรกอะไรก็ดีครับ เมื่อกี้ไปทดลองขับแล้วออโต้โอ้สุดยอดเลยครับ ไปทางสวนครับ ใช้จริงเลยครับถนนขรุขระลูกรังครับ ลื่นด้วย
เต็มสิบให้เท่าไหร่คะ
สิบ คะแนน